ไปนะ จตุถีทวิปทะตุริยาธิกรณะพหุสมาก็จบไปขึ้นปัญจมีทวิปทะตุริยาธิกรณะพหุพิหิสมา บริกรรมหน่อย นิคตาชนายัสมาโสนิคตาชโนนิคตาชนายัสมาโสนิคตาชโนนิคตาชนายัสมาโสนิคตาชโนชนาอันว่าชนทั้งหลายนิคตาออกไปแล้วยัสมาคามาจากหมู่บ้านใด โสคาโมอันว่าหมู่บ้านนั้นนิคตาชโนชื่อว่านิคตาชนะแปลว่าผู้มีชนออกไปแล้ว คล้ายๆกันนะ ต่างแค่ตรงนี้เอง แล้วก็ ตรงนี้เห็นไหม เห็นได้ไหม อัสมา แสดงว่ามาจาก ตะที่ นี่ แปลงตาเป็นอะไง ชนาว่าชนทั้งหลายนิคตาออกไปแล้วอัสมา คามาจากหมู่บ้านนั้น โสอายังคาโมอันว่าหมู่บ้านนั้นนิคตาชโนชื่อว่านิคตาชนะแปลว่า ผู้มีชวนออก อันมีชวนออกไปแล้วพูดได้ไงบ้านนะ แล้วมีชวนออกไปแล้ว ทำตัวรูปก่อน <coughs> บอกแล้ว เนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้นะถ้ามีหนังสืออาจารย์ทำนะ เรียนยากมาก บริกรรมก่อน3 รอบ นิคตาชนาอัสมาโสยังนิคตาชโนนิคตาชนาอัสมาโสยังนิคตาชโนนิคตาชนาอัสมาโสยังนิคตาชโนชนาอันว่าชนทั้งหลายนิคตาออกไปแล้วอัสมาคามาจากหมู่บ้านนั้นโสอายังคาโมอันว่าหมู่บ้านนั้นนิคตาชโนชื่อว่านิคตาชนะแปลว่า มีชนออกไปแล้ว นิคตาชนาอัสมาโสยังนิคตาชโนศัพท์เดิมคือนิคตาชนะตะรังนิคตาลงโยปฐมาวิภัตด้วยริงคเทปฐมาหลังจากอาการะแปลงโยเป็นอาด้วยสัพพโยนีนามาเอแยกเวียนาตาออกจากสระอะด้วยปุปมาโทติตามะสารังสาเรนะวิโยชเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโพมาเตสัพพยติหิสระโรเปตุปกตินามเยนะตาปกากัสระอาด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็น นิคตารังชนะลงโยธมาวิภาด้วยเรงกเทวตมารังจะอาการันแปลงโยเป็นอาด้วยสัพพโยนีนามเอแยกเวียนานาออกจากสระอะด้วยปุปมาโตติระมะสารังสาเรนะวิโยชาเยโลสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสัพพยาติมิสระโลเปตุปกตินามเยนะนาปกากัสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นชานารังตารงสมาปจมีวิภัตด้วยอปาทาเนปัญจมิเพราะสมาวิภัตแปลงตาเป็นอะด้วยสะสมาสมิงสังสาสาวตังชานาอันว่าชนทั้งหลายนิกตา ออกไปแล้วอสมาคามาจากหมู่บ้านนั้นอิติอาเถในอันนี้บทติต่อการละชื่อพระหุพีหิสมะด้วยอัญญปัฏฐเถสุพระหุพีหิตั้งเป็นยุตตตสมะด้วยนามานังสมาโสยุตตโทโรวิภัตทั้งหลายด้วยเตสังวิภัติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะโรปตัสสะด้วยวุตถานามาปโยโคตังนิคตาชนะเป็นนะด้วยตติตาสมาสกิตากานามังวาตเวตุนาติสุจะระหังนิคตาชนะรงสิปตมาวิภัตด้วยริงคเทวตมาหลังจากอาการานแปลงสิเป็นโอด้วยโสแยกเพียนานาออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยโรสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพปติยาติมิสระโรเปตุปกตินามเยนานาปกากัสโรด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นนิคตาชาโนแปลว่า มีชนออกไปแล้ว นิกโตอายังอสมาตินิรโยอโยอันว่า อิตผลนิคโตไปป่าแล้วอสมา เทสาจากสถานที่นั้นอิติเพราะเหตุนั้น โสปเทโสอันว่าสถานที่นั้นนิรโยชื่อว่า นิรยะแปลว่า มีอะไร มีอิทธิผลไปปาดแล้ว นิรยะนะนรกอ่ะก็แปลว่านรกเลยนะครับไม่แปลอย่างนี้นะ แปลเป็นโวหารถะ เหมือนกับขีนาสโวแปลว่าอันว่าพระขีณาสพเลยใช่ไหม ตรงนี้แปลเป็นโวหารถะถ้าแปลเป็นสัตถะคือผู้มี อาสวะสิ้นแล้วอย่างนี้เหมือนกัน มีอิทธิผลไปป่าแล้ว แปลว่าความเจริญนะ ก็คือกุศลเกิดยาก ในนรกอ่ะ มันร้อนไง ร้อนไม่ว่าโดน ลงโทษอ่ะ นะกุศลเกิดไหม เกิดยากครับ ต่อมานะ นิกตากิเลสาเอตสมาติ นิกิเลโส กิเลสาอันว่ากิเลสทั้งหลายนิกตาไปป่าแล้วเอตสมา อะระ หะตา จากพระอรหันต์นั่น อธิมีอยู่อิติเพราะเหตุนั้น โสอรหันต์ว่า พระอรหันต์ เอโสอรหันต์ว่าพระอรหันต์นั่น นี่ นิกิเลโส ชื่อว่านิกิเลสาว่าผู้มีกิเลสไปปราศแล้วคือไม่มีกิเลส แต่เขาแปลนี้แปลว่านัตถิเนาะ ก็ได้เนาะ มีอัตไม่มี นี้เนี่ยมีอัตว่าไม่มี อเปตังวิญญาณังอัสมาติอเปตวิญญาโนวิญญาณังอันว่าวิญญาณเปตังไปป่าแล้วอสมา ปุคลาจากบุคคลนั้นอิติเพราะเหตุนั้นโสปุคโล อันว่าบุคคลนั้นอเปตวิญญาโนชื่อว่าอเปตวิญญาณะแปลว่าผู้มีวิญญาณไปป่าแล้วแปลว่าตาย นี่ ไม่วิญญาณคลอง พูดวิญญาณวิญญาณเป็นอะไร
ยังเป็นจิต
เป็นประธานนะ เจสิกขันธ์สามก็ ปราศจากด้วยนะ อาตมาอปาคตังพยะเพระวังอสมาติอปาคตะพยะเพระโว พยะเพระวังอันว่าภัยน้อยใหญ่อปาคตังไปป่าแล้วอสมาอรหตาจากพระอรหันต์นั้นอิติเพราะเหตุนั้นโสอรหา อันว่าพระอรหันต์นั้นอปาคตะพยะเพระโวชื่อว่าอปาคตะพยะเพระวะแปลว่าผู้ปราศจาก
ให้
ผู้มี ภัยน้อยใหญ่ไปปราศแล้ว แต่ตัวนี้ก็แปล ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าเอาแปลตามนี้แปลตามศัพท์ก่อน ก็จบนะครับมันจะมี ทวิปทาตุลยาธิกรณะผู้สมาธิ ก็มีเป็นตัวอย่างนะมีเยอะอยู่ เพราะนั้น มันไม่ยากครับ ถ้า ไปลองดูในหนังสือนะ แล้วหัดวิเคราะห์